ต่ออะไรแต่ละ ไอ้ซาเล้งตัวเดียวเนี่ยจับมันดิ
อย่าไปตื่นเต้นอย่าไปตื่นเต้นไอ้เหี้ยอินดี้ไม่มีอะไร ดันออกไปเลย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 
หนึ่งหนึ่ง
คนหมดกี่ไว้ มีแค่นี้เหรอวะ โอ้ย
ว้ายระเบิดเจเนตัวเดียวหมดแล้วมันวิ่งหนียังหมาออกไปทางฝั่งซ้ายเลย
เคลียร์ตัวหลุดดิเคลียร์ตัวหลุดดิ เคลียร์ตัวหลุดมาตั้งก่อน
แอมกดทงดิ
ถอยมาย้อนถอยมานี่มาตั้งโรงแรมมาตั้งโรงแรมนี่มาตั้งโรงแรมถอยมาถอยมาเออเนี่ยตั้งโรงแรมถอยมาอีกเออแลนหน่อยแลนหน่อย โอ้ยไอ้สัตว์ดันไปเลย
อย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าจับมันไว้จับมันไว้อย่าพ่นนะอย่าพ่นนะ ขอ ชูล่ามาจับมันไว้หน่อย
ชื่ออะไรอ่ะ อีวินเลย
ตรงเล็กดิให้ฟังหน่อยดิ
แอมขังไว้แล้วแอมขังไว้แล้ว เย็นเช่ กบโบมา
หาหีมาแล้ว โอเคครบแล้วครับมาเล่นเลยไอ้กำลังมัน
ขังไว้
เร็วกันเลย
ที่ไหนเนี่ย
อยู่ข้าง
ไหนวะมึงไม่เข้าตีที่มีโบวะ ไอ้เหี้ยสองคนเดียว เอกเล่นสองอ่ะ
เล่นเลย เดี๋ยวถ้ากูรู้แค่เอก
ขัง
เย้ใช่แล้ว
พอยังพอยังขังพอยัง
ขังพอยัง
กดขังเราขังเรา
มาไงวะ
แล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปเลย
มันเข้ามันเข้าเลย
เอ้ยขังขังขังไอ้นี่ก่อนขังไอ้นี่ก่อนขังไอ้นี่ก่อนไอ้ขังไอ้ขังขังไอ้
อะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยคิวคุยๆเข้าไปข้างในนะ
ไอ้เหี้ยคุยอยู่ข้างในแล้วไอ้สัตว์ไอ้
คอนเวิร์ตมาไงวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาไงวะไอ้เหี้ยไม่เคยมีใครดูเลยเหรอ
พิมพ์ดาว
มันเข้าอีกทางเว้ย
ไม่
จับดิจับดิโอ้
จับตัวหินไว้ก่อนจับตัวหินไว้ก่อน
กิ้ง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 
เฮ้ยไปจับตัวหินไว้ก่อนไปหลุมไว้ก่อนไอ้โบหลุมตัวตีหินอยู่
ตายตายโดนแม่งกูล่าไหลหลอด
ยอดพี่ตาย
ตรงไปมาตรงไปมา
safety ไว้ safety หินไว้ หินหมดแล้วหินหมดแล้ว
พี่มาพี่มามาเร็วเร็วเร็วเดินออกมานะเดินออกมา
ไอ้มาหลุมตัวหินก่อน safety หินหน่อยบี safety หินก่อน safety หินก่อนยอดกี่มันหมดแล้วมันหมดหินแล้วกี่หน่อย
อย่าพ่นนะอย่าพ่นอย่าพ่นน้ำมันติดไหลอยู่ ไปแล้วนะมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าตามมันแค่ไหนวะ
กี่ยอดกี่
นี่มาถึงนี่แล้วถึงนี่แล้ว
มีอะไรที่มีอะไร
ไม่หัวกันปลาไหลลงเนี่ย
เกยออกมาดิเกย
เดี๋ยวพ่นหินก่อน
อย่าพ่นอย่าพ่นอย่าพ่นผมเองอย่าพ่นนะอย่าพ่นอย่าพ่นไอตัวเราย่างนี่อย่าพ่น
ไอ้เราลุมหินลุมหินหินเอาลุมหินนี่ก่อนหลุมไว้ก่อนหลุมไว้ก่อนไอ้ชาโดเล่นหลุมก่อนชาโดเล่นหลุมก่อนหลุมตัวตีหินไอ้ตอนเล็กน่ะ
ไอ้โดนจับเคลียร์หน่อยโดนจับ
เออติดบอสยอดกี่ก่อนกี่ก่อน โอ้ยสัตว์
มันทันกัน
เออว่ะลืมไป
ขังรถแล้วไปแล้วเอานะ
แลนมาหน่อยเสาแลนไม่มี
ลงไปลงไป
เออมีที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดันสวยเฮ้ยมึงไม่ไปหาที่ทีโวะ
จะถอยหลัง
เออให้มันถ่ายมาหลบมามุมหลบมามุมหลบมามุมล่าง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 แล้ว damage ไป damage มานี่มานี่เออเข้ามุมก่อนจะได้มาในแนวเดียวกันให้มันดันออกมาดีรถไล่ผมดิหลบมามุมหลบมามุมเออ damage ลงไปนะวะให้มันดันออกมาได้ทับทีเดียวดีรถไล่ผมดิรถไล่ผมดิ
มันคือชีวิตของเรา
ดีหน้าบ้านก่อนนะใจเย็นไหนมันเปิดดันมาให้มันดันมาจะได้ damage ไปทางเดียวกัน วางชาโดว์นั่นไงโดนแล้วทำหนึ่งมาเฮ้ยเล็งชาโดว์หน่อยดิล่ะ
ฆ่าชาโดว์เพื่อนหน่อยดิมันจะกดใจอยู่เนี่ย
โดนแล้วโดนแล้ว เออเนี่ยหลบมุมแล้วทับ damage ทับออกไปให้มันดันเข้ามา
เราหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังอยู่ยังอยู่
หมดหมดหมดลงแล้วหลบมุมหลบมุมหลบมุมหลบมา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 มุมล่างนี่ตรงกี่เนี่ยเอาแรงเอาไว้เสา
กี่ส่งขึ้นมาหน่อยครับกี่
มาเติมเร็ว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 
เอาเร็วแรงลงนะ
เติมเร็วเติมเร็วเติมเร็วเอาหน้าบ้านให้ได้เอาหน้าบ้านให้ได้เอาหน้าบ้านให้ได้เร็ว
มันเหมือนต้นไฟ
พี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอยู่กี่ส่งมากี่ส่งมาข้างล่างหน้าบ้านกี่ส่งมา
ข้างล่างไม่มีแรงครับตองไม่มีแรง
โคมาโคมาจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยพ้นจะหมดแล้วเนี่ย
หน้าสตองหลังคนบวช
เออเมดอีกสวยหมดแล้ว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 ทับล่างมาทับล่างยกแรงหน่อยดิยกแรงให้เพื่อนเมดหน่อย
มัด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 ลงมาเร็วสวย
อยู่นะวับทับเติมมาทับล่างทับล่างหมดแล้ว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 เร็วๆเออล่างหมดแล้วเอาหน้าวับ
หน้าวับหน่อย
สวยงามสวยงามหมดแล้ว
จับโดนจับไปโดนจับ
ลึกเข้าไปลึก
บอลหลุดครับ
เอาเบรหน้าวับนะ
อาวุธอาวุธไอ้คิวไปหน้าวัดแทนไม่ได้เหรอ
ทำได้ทำได้
แล้วก็รู้คนที่
หมดแล้วจอยจีหน่อยจีหน่อยเออได้นะวับแล้วครับได้นะวับแล้วรีบเติม
มันจับมันจับมันจับ
โอ้ยสัตว์โดนธนูล่วงเลย
โอ้ยสิว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เติมมาได้อยู่
ตัดเพื่อนตัดเพื่อน
มักจะไม่พบกัน
เมดกินไปเมดกินไปเมดกินไปแลนส่งแลนส่งแลนส่งคณิตจับ
โอ้ยโอ้ยจ้า
จับเลยจับเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
คราวนี้
ส่งหน่อยดิ
ย้อนขึ้นไปย้อนขึ้นไป
ตอนนี้
เราติดสาย
เก็บหุ่นมันไว้แล้ว
กี่ตาย
ตัวไหนจับแล้วตัวไหนจับแล้ว
กดซาเล้งหน่อย
ทำให้เธอต้อง
ข้างในจะหมดแล้วข้างในจะหมดแล้วชูล่าหลุดไปต่อยหน่อยซาเล้งอะมันมีโวเห็นเปล่าโอ้ยเหี้ยแม่งขังเลย
วับหน่อยวับหน่อยวับหน่อย
ให้รู้
หลุดเข้าไปดิหลุดเข้าไปดิ
หน่อยข้างหลังมึงเดินหน่อยกูพ่นอยู่
ไม่กูมีกูหลุดมาโซนไปแล้วให้กูจับเลยป่ะ
จับเลยจับเลยจับได้จับเลยฆ่าต่อยซาเล้งทิ้งต่อยซาเล้งทิ้งมันเดโว
ผลคือเขาจะไป
นอนออนมา
เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอม
ใหม่นะใหม่อะไรนะ ถ้าแตกอะไรนะ
เขาก็
กูแตกกูยุบอยู่เลยจริงว่ามึงยุบจริงนะถ้าแตกนะ
กิวพูดเองนะเนี่ย
เขานั้นเดินไป
ทับลงไปเรายังทับลงไป
อย่างที่ฉันกำลังที่จะ
โอ้ยแหลกเว้ย
ทำไมเราหมด
เคลียร์หน่อยนะวับเคลียร์หน่อย
คุณ
เจ็บช้ำด้วยความเต็ม
ดูลงเลงได้เลย
เฮ้ยไอ้ซาเล้งอะอยู่โซนขวาไอ้
ยกเลยนะวับยกเลยหน่อยเร็ว
User in your channel timed out.
กี่ส่งมาหน้าวาร์ปหน่อยตรงกลางเห็นปะเห็นปะ
จับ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 
ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร
เมตรเมตรเลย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 โอ้หลอกเมตรไอ้1 เมตรที่1 เมตร1 เมตรไอ้สัตว์กัดอยู่นั่นแหละ
หมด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 
หมด
แต่ที่ทำไมอ่ะสวยแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ชาโดในดงมันโยงอยู่ขุดก่อน
มันโยงมันโยงขุดก่อนขังไว้ตัวนั้นคุยคุยไม่มีเหี้ยอะไรหรอกคุยคุยคุยขังไว้เออ อย่าด่าไปเออไปแล้ว
ไอ้นิวเก็บเดว่าดินิว
ไอ้เหี้ย
ไม่คนหนึ่งแก
ว่าจะให้เราห่างกันไป
หุ่นหุ่นหุ่น
ไม่ตายไม่ตาย
ตายตายเอาตายแล้ว
คนใจร้าย
ไอ้สักขับเองข้างก่อน
ไอ้เหี้ยวงเราแตกแล้วเร็ว
ผมพ่นให้อยู่หน้าม้าผมพ่นอยู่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 หน้าม้าผมยังอยู่ผมยังอยู่ โคไปโคไปลงมาดิ
กี่หน่อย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 
เราติดอยู่เนี่ย
มันเอาไว้
โอ้ยเบอร์หนึ่งตูดมาน้ำนี่